เนื่องในวันยาเสพติดโลก เพื่อสร้างการรับรู้ในการรณรงค์สร้างการรับรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ขอเชิญติดตามรับชมสารผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2568
ผมนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม มีความมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีมาตรการในการสกัดกั้น การป้องกัน การปราบปราม การบำบัดฟื้นฟู ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ในด้านการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นเคมีภัณฑ์ ในพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อสนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี นำความปลอดภัยมาสู่พี่น้องประชาชน ตัดวงจรการค้ายาเสพติด ซึ่งการดำเนินการบูรณาการกำลังกับเจ้าที่ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ด้วยความทุ่มเทและเสียสละของกำลังพลฝ่ายปกครอง โดยใช้กำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชลบ.เป็นหน่วยงานเฝ้าระวังประจำหมู่บ้าน และดำเนินการหาข่าว การลักลอบการจำหน่ายยาเสพติด การกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ แจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานความมั่นคงเข้าดำเนินการปิดล้อม ตรวจค้น จับกลุ่ม ตลอดจนดำเนินการลาดตระเวน รักษาความสงบเรียบร้อย ตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จังหวัดนครพนมจึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drug Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด เพื่อสร้างความมั่นคง เพิ่มความปลอดภัย ลดปัญหาจากยาเสพติด รวมถึงการเปลี่ยนจากผู้เสพเป็นผู้ป่วย คืนลูกหลานให้ครอบครัวชุมชน จึงอยากขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม รวมถึงข้าราชการเจ้าที่ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดนครพนม ที่จะได้จัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม ขอบคุณครับ